สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาแกะพัสดุกันนะคะ วันนี้ก็มาจากร้านนี้เลย โอเค มาดูกันนะคะว่าพี่สั่งสกุชชี่อะไรไปบ้างนะคะ ก็อย่างแรกก็ขอจัดการในการ ตัดก่อนนะ คือเขาใช้มือข้างเดียวในการตัดคลิปเนาะมันก็เลยแบบว่า อาจจะกระตกกระตากนิดนึงนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะอ่า ปึ๊บชึบนี่เราก็จะเห็นสกุชชี่โผล่มาเลยเห็นไหม โอเค เดี๋ยวขอตัดอีกข้างๆกัน ชึบชึบ มาหนึ่งสองสามชึบ ชึบ ชึบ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 โอเคก็เล่นได้ตลอดเวลาจริงๆไหมคะคนนี้นะทุกคน ก็สกุชชี่ทั้งหมดที่นับจากรูปนะคะ จะมีทั้งหมดสิบหกรูปนะคะ ก็คือสิบหกชิ้นเนาะก็นี่ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สาม ชิ้นที่สี่นะคะ ชิ้นที่ห้า ชิ้นที่หก นะคะ อันนี้เป็นแผลนะทุกคน ชิ้นที่หกแล้วนะ ชิ้นที่เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก แล้วก็สิบเจ็ดนะคะ โอเค ก็ครบนะคะ น่าจะมีชิ้นหนึ่ง ที่ในรูปแล้วพี่ไม่ได้รับนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ น่าจะเป็นเจ้า เจ้าชิ้นนี้นะ ตอนที่พี่นับน่าจะไม่ได้รับชิ้นนี้มาด้วย ก็เลยแบบ นับเป็นสิบหก ทั้งหมดสิบเจ็ดชิ้นนะคะทุกคน ตามนี้เลยเนาะ ก็ขอบคุณนะคะที่น้องส่งจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอเค เดี๋ยวยังไงถ้าวันนี้ว่างเดี๋ยวจะมาลงให้ถูกๆเลยนะ สำหรับใครที่รอเปย์นะคะ ก็เปย์กันได้เลยนะ นี่ คือน้องก็คือมีแต่ของแท้ทั้งนั้นเลยนะ จะมีไม่แท้อยู่แค่สองชิ้นนะคะ นี่ก็ของแท้นะ นี่ก็แท้นะ โอเค ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย